ไปยัง อ่ะครับสวัสดีครับนี่ไปเจอช่างแมวครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อม กล่องดาวเทียมของ PSI นะครับ S-X นะครับ อาการที่ไปเช็คจากบ้านลูกค้ามาคือรับแนว HOR ไม่ได้ครับ รับได้แนวเวอร์ แนว HOR ฝั่งไฟ ดี ซี สิบแปด โวลต์ไม่ไม่จ่ายนั่นเองนะครับ ฝั่งไฟ สิบสี่ โวลต์ที่เป็นแนวเวอร์จะจ่ายนะครับ ช่างแมวจะเช็คให้ดูนะครับ คงไม่ต่อครับ เดี๋ยวใช้มัลติมิเตอร์ครับ ตัวนี้ก็ เพิ่งทอยมาใหม่ เป็น ปลา รุ่นนี้ฮะ มัลติมิเตอร์นะครับ วาย เอ็กซ์ ขีด เก้าหกหนึ่ง ที อาร์ นะครับ เป็นมัลติมิเตอร์นะครับ โอเค นี่ก็ วัดทันเตอร์ได้นะครับ เสียบขาได้เลยนะครับ ตัวเล็กๆ ดี ซี ได้หลายอย่าง ใช้ได้หลายอย่าง สายได้ไหมเนี่ย โอ้มีสายซื้อมาใหม่นะครับ ของช่างแมวรู้สึกจะเสียบ่อยนะครับ มันต้องปีนป่ายบางทีมันหล่นนะครับ ทีต้อง ทีต้องเปลี่ยนมัลติมิเตอร์บ่อย เสียเพราะหล่นนะครับบางที ทีหน้างานไม่แน่ไม่นอนบางที ก็เลยต้องใช้ของราคาประหยัดนะ ใช้ของแพงไม่ได้ <laughs> ชอบหล่นนะครับ <laughs> หัวเราะหัวเราะตะกล้องหัวเราะ เทสกัน เรียบร้อย zero โอเค อ่า อ่าโอเคเก้าโวลต์นะ แรกเสียบ ปลั๊กไฟกันนะครับ แบบไม่ต้องต่อทีวีนะครับ ช่างแมวจะนำเสนอนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ วัดไฟกัน ตั้ง ดี ซี นะครับ ห้าสิบโวลต์นะครับ ดี ซี แดงบวกดำลบนะครับ วัดที่ตูด tuner นะครับ tuner หรือว่าที่ต่อ แอล เอ็น บี in นะครับ ช่างสามารถจะเรียก tuner นะครับ หรือว่าช่องต่อ แอล เอ็น บี วัดไฟกัน อ่าตอนนี้ไฟตรงชุด สิบสอง โวลต์จ่ายเนาะ อ่าสิบสอง หรือ สิบสี่ โวลต์นะครับ เป็นรับแนวเวอร์นะครับ แนวเวอร์ตัวนี้ แนวเวอร์รับได้นะครับ ตอนนี้วัด ช่างแมวลองกดช่องนะครับ ใช้รีโมทกดประมาณช่อง สามสิบสาม แล้วกันครับ อืม สาม ดูสิ จ่ายที่เท่าไหร่นะครับ อืม โอเคครับ ตอนนี้จ่าย จ่ายที่แนวเวอร์อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวลองกดเลื่อนดูก็ได้นะ ช่างแมวแบบไม่ต้องต่อหน้าจอนะครับ กดเลื่อนทีละขั้นนี้ฮะ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ดูที่แรงไฟตรง อืม กดเปลี่ยนช่องไปเรื่อยก็ ไม่เปลี่ยนนะครับ กดช่องสามสามเหมือนเดิมช่องสาม ไปที่สามสามกัน อืม โอเคยังไงไฟเขาไม่เปลี่ยนไปที่สิบแปดโวลต์นะครับ โอเคอันนี้เราจะมาแกะดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ป๊าบนะครับ ชัดแนวฮอไม่ได้แนวฮอคือไฟสิบแปดโวลต์นะครับ ของ receiver ดาวเทียมนะครับ แนวเวอร์คือไฟสิบสี่โวลต์นะครับ อืมเอาละครับกล้อง ซี อ่าภาคจ่ายไฟจะมีเขียนบอกอยู่นะครับไฟ สามจุดสาม โวลต์ ground นะครับสิบห้าโวลต์แล้วก็ไฟยี่สิบโวลต์นะครับ เป็น ดี ซี โวลต์นะครับไฟเข้าก็สองร้อยยี่สิบตรงนี้นะครับ ฟิวส์อย่างนี้ไดโอด bridge อยู่ตรงนี้นะครับ สี่สามร้อยอยู่นี้นะครับ ก็จะมี ไปเซฟกันครับไปเซฟกัน อ่านี่นะครับ ฟิลเตอร์มานี่ switching ไอ ซี switching จะเป็นเบอร์ อ่ะกดซูมๆหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเบอร์ไว้หน่อยรุ่นนี้เบอร์อะไรเอ่ย อ่ะใกล้ๆนะครับเห็นไหม อ่าเป็นเบอร์ วี ไอ พี อะไรวะเนี่ย ไม่ค่อยชัด วี ไอ พี อี อาร์ แล้วครับหนึ่งสอง เอ นะครับ เป็น ไอ ซี แปดขานะครับ ไอ ซี หนึ่งนะครับ มาเช็คแรงดันไฟก่อนนะครับ ไฟจ่ายที่เท่าไหร่ไฟจ่ายครบไหมนะครับไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ ขา ground ground อยู่นี่นะครับ ground สีเหลืองนี่ ปั๊บเสียบไปเลยนะครับ ไฟ สามจุดสาม โวลต์อ่ะ อ่ะ อ่ะตั้งเล็งที่สิบแล้วกันดูง่ายหน่อยโอเค ไฟสามโวลต์จ่ายนะครับ อืมอ่ะบิดไปที่ห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ ห้าสิบไฟ อ่าตัวนี้ไฟเท่าไหร่ ไฟสิบห้าโวลต์ สิบห้าโวลต์จ่ายนะครับ แล้วก็ชุดไฟสิบ ยี่สิบโวลต์นะครับ อืม อันนี้อะไร ประมาณยี่สิบสี่ อ่าจ่ายหมดนะครับ ตัวนี้สิบห้ามันจ่ายสูงจัง สิบห้าเกือบสิบแปดโวลต์นะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าจ่ายนะครับ มิเตอร์อาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้ โอเค ตอนนี้เราก็ต้องมาเช็คนะครับ เราจะต้องเช็คทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวคำสั่ง ตัดต่อ เป็นเบอร์อะไรเนี่ย น่าจะเป็น บี อาร์ แปด ห้าห้าศูนย์ นะครับ เป็นตำแหน่ง คิว หนึ่ง แล้วก็ น่าจะเป็นเบอร์เดียวกันนะ ดี อาร์ แปดห้าห้าศูนย์ นะครับ ตำแหน่ง คิว สาม หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ ลองวัดครับ ทีแน่เดี๋ยวดูกัน ดูขา supply กันนะ มีอะไรหลุดหลวมไหมนะครับ เดี๋ยวหลงประเด็นนะครับ ก่อนขา ไอ ซี ดีไหมอะไรนะครับ ไม่หลุดไม่หลวมนะครับ สายปินก็ดีนะครับ ลองดู ถอด supply ก่อน แกะบอร์ดออกมาวัดดูนะครับ บอร์ดจะเล็กๆนะครับ ง่ายต่อการเช็ค ของ พี ไอ ครับ อืมนะครับ เล็กๆง่ายๆนี่เราก็ต้องเช็คทรานซิสเตอร์ไดโอดนี่กัน ไดโอดต่างๆนะครับ ตั้ง เอ็กซ์ สิบ นะครับ คูณ เอ็กซ์ สิบ zero หน่อยละกันครับ วัดทรานซิสเตอร์ก่อนนะครับ ใช่ตัวไหนเป็นตัดต่อไม่แน่ใจนะครับ ใช่ไหมขอเช็คดูก่อน เช็คไดโอดนี่กันนะฮะ ดี หนึ่งนี่กันนะครับ ไดโอดช็อตไหมนะครับ ไดโอดไม่ช็อตนะครับ วัดทรานซิสเตอร์นะครับ วัดในวงจรเลยนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ก็ขึ้นนะครับ คิว หนึ่ง น่าจะเป็น เอ็น พี เอ็น นะครับ ไฟบวกเรียงขึ้นนะครับ ไฟลบ ปั๊บ ปั๊บไฟลบขาเบียดไม่ขึ้นนะครับ อ๋อยังมีทรานซิสเตอร์ shift อีกด้วยนะครับสองตัวเนี่ย เอาตัวใหญ่กันแล้วกัน ตัวใหญ่ตัวนึงตัวนี้ คิว สาม ไฟบวกกันนะครับเบอร์เดียวกันนะครับ อ่านี่ อ่านี่ไง อ่าเนี่ยขึ้นนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ขาเบสขา C ตัวนี้ ขา E ไม่ขึ้นนะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ C นะครับ C E นะครับ C E ไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมกินไฟบวกนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ คิว หนึ่ง กับ คิว สาม นะครับ อืม แล้วก็ไดโอด ดี สาม เดี๋ยววัดไดโอดกันนะครับมีช็อตไหม เช็คไดโอดด้วยนะครับ ไดโอดแอวัด แอโนดแคโทดนะครับ อ่าขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งไม่ขวา สลับด้านนะครับ ไม่ขึ้นนะขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเช็ค ดี สอง นี่ด้วยนะครับ แอโนดแคโทดนะครับ อืม อ่าขึ้นครั้งครับ ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งโอเคไดโอดไม่ช็อตนะครับ ก็จะมี คิว สาม นะครับที่มีปัญหาอยู่เดี๋ยวช่างแมนจะต่อไฟแล้ววัดดูนะครับวัดอีกที ว่าเอ่อตอนที่มีปัญหาเขาไฟเท่าไหร่อยู่นะครับ ไฟแนวHORไม่ได้นะครับ รับได้แต่เวอร์นะครับ ไม่ตัด